สวัสดีครับวันนี้สคอรตคัพโปจะมาออกลังกายกันเช่นเคยนะครับใช้เวลา20นาทีเป็นการเบิร์นไขมนันกระชับสัสดส่วนนะครับมือใหม่สามารถทําตามได้ง่ายๆไม่ยากเลยนะครับแต่ก่อนออกลังกายเนี่ยใครที่รู้สึกอยากสดชื่นก่อนออกลังกายวันนี้ผมมีไอเทมใหม่มาแนะนานะครับที่ผมกับโมเนี่ยดื่มเป็นมีเวิร์กอัพก่อนออกลังกายบอกเลยว่ามีขายในเซเว่นหรืเนด้วยนะครับนั่นก็คือตัวนี้เลยนะครับเบอร์ดี้แบล็กซีโร่นะครับไม่มีน้ําตาลให้พลังงานแค่10แคลอรี่เท่านั้น ส่วนใครชอบกาแฟนโมโมขอแนะนำเบอร์ดี้แม็กซ์โรสไม่เติมน้ำตาลเหมือนกันนะคะรสชาติหวานพอดีทั้ง2ตัวนี้ยมีคาเฟอีนซึ่งช่วยให้เราตื่นตัวมีสมาธิแล้วก็โฟกัสได้ดีขึ้นช่วยเร่งระบบเาผาผลาญในร่างกายนะคะถ้าพร้อมแล้วเดี๋ยวเราไปเริ่มออกกลังกายกันเลยดีกว่านะครับดื่มเบอร์ดี้แบ็คซีโร่เป็นขั้นตอนที่ศูนย์ก่อนออกกําลัางกายมาครับท่าแรกเราจะวอร์มอัพด้วยการชกไปด้านหน้านะครับหย่อนตัวลงเล็กน้อยนะฮะยปล่อยไปด้านหน้าเลยนะครับกำมัดเบา ชคไปด้านหน้าแบบนี้เลยนะฮะวอมวอร์มก่อนนะคะท่าแรกมาพยายามเกงๆๆม่งแกนกลางลำตัวไว้นะครับจริงๆ,ๆ,รๆเราสามารถย่อต่ำแล้วต่อยแบบนี้ได้เลยนะครับจะทำให้เราเพิ่มความยากให้เรานะฮะต่อยสลับซ้ายขวาแบบนี้เลยเอาหน่อยนะครับวันนี้20นาทีแบบง่ายนะครับให้ทำตามโมส่วนแบบยากตามผมมาได้เลยนะครับจะมีท่าออปชั่นเสมอนะฮะมาเลยปีดอัพได้เลยนะครับ ใครผิดมากน,นะคะไปเร็วได้เลยตามที่เราไหวค่ะพักสิบวินาทีในแต่ละท่านะครับถ้าต่อไปแคปอันเดอร์ทิกนะครับแต่ผมกระโดดแบบโมูไม่ต้องกระโดดเลยพร้อมแล้วเต็มตัวลุยครับขอขาสูงๆนะคะ เหมือนเราทําท่าคันไปด้วยนะคะตามโมยอยู่มาเลยยกขามาไม่ต้องกระโดดจังหวะที่เรายกเข่าขึ้นเนี่ยพยายามเกรงกล้ามเนื้อหน้าท้องด้วยนะครับเหมือนเราเหมือนเราซิดอัพเลยนะครับแต่เป็นการฝึกกล้ามเนื้อหน้าท้องแบบยืนนะครับวันนี้จะเป็นท่าย,ยืนทั้งหมดเลยกล้ามเนื้อหน้าท้องทํางานนะคะพยายามอยากก้นหายใจนะครับหายใจเข้าออกตลอดเวลาจะทําให้เราฝึกง่ายขึ้นนะครับ แต่ขาขึ้นมาหายใจออกออกแรงหายใจออกแบบนี้คะ่ะยกขาไว้สูงได้เลยพร้อมกับพับลำตัวลงไปวันนี้ต้องหลายร้อยแถวนะฮะลุยทุกคนมากสูๆครับโอเคพักสิบวินาทีถ้าต่อไปป๊๊บคอร์สนะฮะวันนี้ท่าละห้าสิบนาทียาวยๆไปนะคะ มือวางลงแบบนี้เลยหายยิดป่อ,อช่วงหัวไลหล่เล็น่อยย่อนตัวลงไปนะครับตามโมอ,อยู่ไม่ต้องกระโดดนะคะสะคว้ลงมาเฉยๆลงสัพทเท่าที่ไหวนะคะพยายามเชิดอกไว้นะฮะพยายามให้ลำตัวตั้งตรงตลอดเดี๋ยวผมไม่ดูจากทางด้านข้างนะฮะเข่าไปตามปลายเท้านะคะย่อนสะโพกลงน้ำหนักลงกลางเท้าจะไม่เลยไปด้านหน้าหรือไปด้านหลังนะฮะขึ้นมาเกรงก้นไว้ด้วยค่ะเห็นไหมครับหลังผมเนี่ย จะเป็นเส้นตรงเลยนะครับน้ำหนัก<อ>งตงชิดอก,อกเอาไว้ใส่ต่อมาค่ะทุกคนต่อเนื่องหูเหนื่อยนะครับใครอยากชิเล่นตัวเองตามผมมาได้เลยนะครับเหื่อยไปด้วยกันหนึ่งครั้งหพักสิบวินาทีถ้าต่อไปอินเน,นาวมีทืเอวโบแบบง่ายตามโมแบบยาก ตามผมมาเลยนะครับปามโมนะคะสอบแตะข่าวฝั่งตรงกันข้ามไม่ต้องกระโดดค่ะขอข่าวสูงสูงขึ้นมาหายใจเข้าออกตลอดนะคะใครฟิตนะคะกระโดดตามเนยไปเลย <laughs> <laughs> ใครไม่ฟิตตามตามย่เย <laughs> <laughs> ค่อยเป็นค่อยไปยางดีกว่า แต่พยายามชาเลนจ์นะครับไม่มียากเสมอไปท่าบางท่าอาจจะตามโมงท่าบางท่าตามผมมาใช่แล<ช>้ว<ๆ>ค่ะมาค่ะทุกคนสิบวินาทีสู้ๆยกเข่าขึ้นหนังสูงแตะกับ2สองเราแบบนี้อีกนิดเดียวปึ๊บโอเคไม่เหนื่อยช่ไมไม่เหนื่อย แล้เท้าสควอชนะครับสควอชหนึ่งครั้งย่อนตัวลงเข้าไปทางด้านข้างสควอตอีกครั้งหนึ่งนะครับแล้วก้าวกลับมาึเหมือนเดิมนะครับถ้าเราอยากให้ยากขึ้นชาเล่นขึ้นต้องทำยังไงทำยังไงคะเร่งสปีดได้เลยนะครับการเร่งสปีดเห็นไหมฮะ มันจะทําให้เราเบิร์มากขึ้นนะครับย่อลึกเท่าที่หวัน,นะคะทุกคนมาใครย่อลึกได้ให้ย่อลงลึกๆนะคะหลังตรงอกเชิดเอาไว้ฮึบฮึบเสร็จมากเร่งสปีดได้เลยึบฮึบ,บเก่งมากค่ะทุกคนอีกหนึ่งครั้งโอเคอย่ามาถ้าต่อไปสายหลัง มี e drive นะครับเริ่มจากทางด้านซ้ายก่อนใครไม่ไหวลั้นอย่างเดียวแบบโมนะครับมาขากว้างๆเลยข้างซ้ายขึ้นมาเกิ็งกล้นะามเนื้อตาโมยอยู่ลั้นเฉยๆนะคะฝึกบาลานด้วยนะครับย่อลึกๆถ้าทำไหวนะคะเข้าไปตามปลายเท้าแบบนี้เลยยืนขากว้างไว้น้ำหนักลงกลางเท้านะครับถ่ายไปที่สะโพก ลงหายใจเข้าออกแรงขึ้นหายใจออกพยายามอย่าพุ่งตัวไปด้านหน้านะคะน้ำหนักลงเต็มเต็มเท้าของเราวันนี้บอกเลยว่าทั้งเมื่อยแล้วก็เบิร์นไปพร้อมกันเลยนะครับพยายามจะให้บูฟเม้นตลอดเวลามาค่ะทีละข้างนะคะกล้ามเนื้อทำงานต่อเนื่องยิ่งเมื่อยยิ่งเบิร์นไปครับอีกหนึ่งครั้งค่ะโอเคคราวนี้ด้านขวากันต่อนะครับยอด เสิงมากมาเต็มตัวขากล้อง,ง<ป>เลยค่ะขวาเก่งเข่าไปตามปลายเท้านะคะย่อลงลึกๆเท่าที่ไหวถ้าพวกนี้เนี่ยคือเป็นการสร้างความแข็งแรงของช่วงล่างนะครับใครที่อยากขากระชับ <คน S 1> ไว้ช,ช่วงล่างแข็งแรงก้นกระชับแกนต่างลำตัวบาลานซ์แล้วก็เบิร์นท่าบางท่านี้ได้ครบเลยนะฮะ นี้นะคะช่วงล่างทั้งหมดเลยพยายามเหมือนเดิมอยากกานหายใจนะครับพยายามตืนสติตัวเองเอาไว้หายใจเข้าออกตลอดเวลาหายใจเป็นจังหวะหายใจเข้าแรงต้านออกแรงขึ้นมาหายใจออกเข้าออกเข้าสีไปลาไปเท้าค่ะออกดีครับสูข้าววินาทีชุบอีกนิดเดียวทุกคนโอเคพัก10วินาทีคราวนี้เบิร์นกันต่อนะครับเพอร์ซเนอร์ไฮนี คือไว้ที่ศีรษะแบบนี้เลยแล้วยกเข่าขึ้นมาทามโมมาเข่าสูงนะคะขอเข่าสูงสูงไม่กระโดดได้ส่วนผมเนี่ยก็จะเป็นการยกเข่ากระโดดแบบนี้เลยนะครับยกเข่ามาค่ะทุกคนมาสู้สูส้สิ่งมากเลยนะครับเยี่ยมมากเลยค่ะทุกคนวันนี้เกือบพึ่งทางแล้วคะ่ะ เดี๋ยพิ่งหยุดเก่งกรเนืนะ้อนท้องไว้นะครับทําให้เรากระโดดบะลานตัวได้ไง่ายขึ้นมาไข่เดียวทุกคนจะไม่เสียบาลานไปทางซ้ายหรือขวาหน้าหรือหลังนะครับยกเข้าให้ยตะออกมาดีฮะเวอาที<ด>้เดียวค่ะท้องหโอเคต่อไปแบ็คลังนะครับง่ายๆมาเลยทีละข้างนะครับสลับซ้ายขวา เต็มตัวเต็มตัวเลยซ้ายก่อนนะฮะก้าวเท้าไปทางด้านซ้ายมือขึ้นมานะครับเข้าไปฮึบสลับฮึบฮึบ หล่นตัวลงนะครับน้ำหนักลงกลางเท้าขาหลังใช้ในการบาลานซ์ดีดกลับเข้ามาเกณฑ์แกนตางตัวนะครับแบครลังเนี่ยจะปลอดภัยกว่าการเล่นท้องอนลังนะครับเพราะน้ําหนักเราเนี่ยเวลาก้าวไปเราจะรู้ช่วงได้ง่ายกว่าเซฟกับหัวเข่าเราด้วยนะครับท่าน,นี้ก็จะได้ช่วงล่างหมดเลยทําให้แกนกลางช่วงล่างเราแข็งแรงทึบพักแป๊บนึงนะคะแล้วเดี๋ยวเราไปต่อกันที่แบคหลังฝั่งขวา ดี่ซ้ายขวาแล้วคราวนี้แบ็คฝังขากันต่อปาค่ะทึบทึบดีครับไปต่อนะครับท่าน,นี้ก็จะมาได้ทิศเดียวนะครับเท้าวขวานะคะใช้ประคองทึบข้างที่ทำงานมากกว่าจะเป็นขาซ้ายนะคะใช่น้ำหนักลงกลางเท้าวไว้ฝึกบาลานซ์ไว้นะครับ จัมือไว้ที่เอวของเราก็ได้นะครับหรือมือประสานกันไว้ทานหน้าก็ได้นะครับสําคัญคือตรงไหนก็ได้นะครับที่เราโฟกัสการเคลื่อนไหวนะฮะทึบถึงดไนาทีนะครับสู้หน่อยฮะน้าหลักนะคะลงกลางเต็มเท้าหน้านะคะอีกนิดเดียวทุกคนขออีกหนึ่งครั้งนะคะโอเคตอนนี้เราก็มาได้ ครึ่งทางแล้วนะครับเดี๋ยวผมจะพักดื่มเบอร์ดี้แบ็คซีโร่นะครับรสชาติเข็มข้นหอมนุ่มกลมกล่อมพอกาแฟต้องชอบแน่นอนส่วนที่โมดื่มจะเป็นเบอร์ดี้แม็กซ์โรสนะคะใค้เป็นสายกาแฟนมเนี่ยต้องชอบมากๆเลยเพราะเขาหวานกำลังดีไม่เติมน้ำตาลเหมาะมากๆสำหรับสายสุขภาพค่ะครับเตรียมตัวท่าต่อไปเมส์เทนแฮมเบอร์นะครับวางมือไว้แบบนี้เป็นท่าแพนแบบนี้นะคะและแทงเข่าเข้ามาชิดอก ใช้ตามโมนะคะขาลงได้แต่อย่าหยุดนะคะพยายามอย่าแอนหลังแบบนี้นะครับพยายามม้นวนสะโพกไปทางดน้าหน้าแทงเข่าเก่งท้องหายใจออกเร่งสปีดตามผมมาได้เลยเวลา,วาทำท่าแทงนะคะวางมือให้แนบชิดกับแมพของเราเลยนะคะแนะนำให้แบะปลายนิ้วออกด้วยนะครับจะทำให้วางมือได้มั่นคงมากขึ้นข้อศอกข้อมือหัวไหล่อยู่ในแนวเดียวกันตั้งขาน,นั่นเองใช่จะฝึกได้ง่ายขึ้นนะครับสู้ไหนนะครับ วนสะโพกมาด้านหน้าไม่แอนหลังค่ะทุกคนเกรงหน้าท้องและแทงเข่าเข้ามาชิดอกของเราค่ะน,นี้เป็น่าพป๊อปปูล่าเลยทั้งเบิร์ดแล้วก็ได้ท้องด้วยนะฮะเยี่ยมเยี่ยมมากค่ะอหนึ่งครั้งถ้าต่อไปสควอทแอนซีเมนตินวันนี้สควอทเยอะเลยนะฮะใช่ค่ะไม่เบิร์นให้มันรู้ไปนะคะไม่กระชับให้มันรู้ไปฮะมาสควอทพร้อมกันหนึ่งครั้งมือประสา,าไนไว้ที่นี้ ซ้ายขวาแบบนี้เลยนะครับสะกอดหนึ่งข้างคราวนี้เราก็เล่งสปิดตามความฟิดของเราได้เลยนะครับยิ่งฟิตนะคะไปไว้ได้เลยใช่กลิ่นเน้อหน้าท้องใครตะกอดไม่ได้นะครับให้ย่อตัวลงเล็กน้อยแบบนี้เลยคะ่ะใช่ทำตามมูได้เลยแต่ถ้าย่อลึกได้ใ,ให้ย่อลึกนะคะห้ามโกงนะห้ามโกงห้ามโกงท <c oughs> <c oughs> ทำเยอะได้เยอะนะครับการออกกำลังกายแบบนี้าเรียกว่าโกงไม่ได้ ยิ่งทำเยอะก็แรงฮึบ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 หลายพันทีฮึบทายไม่แน่ทีสุดท้ายค่ะเดียวโอเคต่อไปอินชร์มโชเดอร์แท็บนะฮะถ้าตามโมนะคะเป็นอินช่วมแล้วก็ไปแพลงค่ะได้ไปเลยครับไปไปหลังตรงเชิดอกขึ้นมาที่แพลง ทำตาม,ตามผมเนี่ยแตะซ้ายขวาแบบนี้เลยแล้วไต่กลับขึ้นไปผัวกสะโพกไปทางด้านหลังหลังตรงเพื่อ,อกขึ้นกลับมาในท่ายืนนะครับตามโมไต่มานะคะและเป็นท่าแข็งค่ะกดก้นไว้หมุนสะโพกไปด้านหน้าใส่กลับมายืนตรงท่านี้เป็นการฝึกการเคลื่อนไหวนะครับฝึกแกนกลางลำตัวให้แข็งแรงขึ้นนะฮะทึบ เดิมนครับเล่งสปีดไได้เลยนะครับอย่าลืมนะคะแพงแบบปลายนิ้วของเราแนบชิดกับพื้นค่ะดูดีครับติดวินาทีไปไปไป,ไปมนสะโพกไปด้านหน้าดูดีดีออกมาโอเคถ้าต่อไปซ้ายชัพโป้วิง่งซ้ายขวานะครับมาครับใส่ทางขวาก่อน ของโมนะคะยกข่าวสูงๆแล้วเดินไปทางฝั่งนั้น้าคนะคะมา,าการออกกำลังกายแบบนี้นะครับนอกจากจะทำให้กล้ามเนื้อแข็งแรงแล้วเนี่ยปอดกับหัวใจแข็งแรงขึ้นด้วยนะครับทำให้ลดความเสี่ยงที่จะเกิดโรคต่างๆด้วยแล้วก็ทำให้เวลาเราไปทำกิจกรรมอะไรก็จะเหนื่อยยากกว่าคนอื่นวอดีเวทแบบนี้นะคะสามารถฝึกทุกวันได้เลย ใช่ไม่ต้องใช้อุปกรณ์ที่ไหนก็ได้นะครับก่อนก่อนตื่นเช้ามาทําได้เลยนะครับ20นาทีเท่านั้นนะคะทุกคนมีเวลาแน่นอ,อนสู้หน่อยครับดีเดียวทุกคนโอเคถ้าต่อไปตะคอ์ส้ายคันนะครับเหมือนเดิมอันนี้จะเป็นการฝึก ช่วงล่างล้วก็เกรงกลางลําตัวเดยเพราะท้องน้านข้างนะครับมือม <า S 1> ประถามาที่ทิ้ตะของเราเหยียดสะโพกลงท้ายขานซ้ายขวาเหยียดสะโพกลงเชิดอกขึ้นหลังตรงอกเชิดไว้นะคะเข่าไปตามปลายเท้าย่อลึกเท่าที่ไหวเก่งมากเลย5นาทีแล้ววันนี้หลายร้อยแคลแน่นอนยกเข่าขึ้นมาสูงสงูแต่ข้อศอกของเรานะคะวันนี้จะเน้นช่วงล่างเป็นพิเศษนะครับถ้าสังเกตดูขาก็จะเริ่มเมื่อยถ้าวันต่อไปเมื่อยเนี่ย นะนำให้พักสักวันก่อนก็ได้นะครับแล้วค่อยกลับมาฝึกต่อหรือว่าถ้าใครไม่รู้สึกอะไรนะครับก็ทาก็สองรอบไปเลยนะฮะต้องฟังร่างกายของตัวเองด้วยนะใช่แต่ละคนความฟิตไม่เท่ากันนะครับถ้าเราแข็งแรงขึ้นอาจจะชาเ์ลินด้วยกันฝึกแบบมีดัมเบลนะครับเพิ่มแรงต้านหรือว่าสปีดอัพขึ้นนะฮะโอเคถ้าต่อไปเบอร์ปี้แบบผมจะกระโดดนะครับตัวแบบโมไม่ต้องนะครับ มาเลยยินที่ปลายแมตนะคะฮึบให้ตามโมอ,อยู่นะคะก้าวเท้าซ้าเท้าขวาไปด้านหลังแล้วก้าวลับมาหย่อนก้นเป็นท้าสควอแบบนี้แล้วยืนขึ้นมาค่ะตามเอกระโดดได้เลยนะคะท่านี้เป็นท่าที่เขาเรียว่าเหนื่อยสุดแล้วมั้ง ใ่บรรดาทุกทุกท่าคอนเฟิร์มใช่ทั้งลุกนั่งเนาะกระโดดด้วยเบิร์นแน่นอนนะคะสำหรับท่าโรปีฮึบฮึบก้าวไปด้านหลังค่ะตามมัวอยู่แล้วก้ากลับมาย่อเป็นสควอด <H up. S 2> แล้ยืนขึ้นแบบนี้ค่ะหนึ่งครั้งทุกคนทีเดียวโอเคต่อไปแพงแจ็กนะครับแพงก็ยากแล้วนะครับ ให้กระโดดด้วยเขยนตัวมาค่ะลงไปแพลงได้เลยตามโมสเต็ปมาซ้ายขวานะคะกดก้นลงมวนะโพกไปด้านหน้าใครตามนี้นะคะกระโดดได้เลยใช่ใครไม่ไหววางเข่าก็ได้นะครับเก่งแกนกลางลำตัวไว้หรือไม่ก็แทงค้างไหวนะครับส่วนใครไหวเนี่ยตามผมมาได้เลยมีออปชั่นเสมอนะคะจะวางเข่าแบบนี้นะคะ หรือว่าจะแพงค้างเอาไว้ถ้าไหวสเต็ปมาแบบนี้นะคะไหวอีกกระโดดแบบนี้เลยนิดเดียวทุกคนส้5นาทีเก่งมากๆนะคะเมื่อยนะครับใครบอกง่ายไม่จริงเลยดูคิดดูคิดจริงมาทุกคนนิดเดียวเท่านั้นขาสุดท้ายเหนื่อยเอาเรื่อง อันนี้สุดยอดต่อไปจอกกิ้งเอามือไว้ที่หลังก็ได้นะครับเป็นแล้วก็กระโดดขึ้นมาส่วนของโมโดดนะครับทำแบบโมดได้เลยไม่ต้องกระโดดแบบนี้เลยค่ะส้นเท้าของเราแปะปลายนิ้วเรานะคะมาได้เหนื่อมากทิปนี้เก่งมากทุกคนไม่หยุดนะคะช้าลงได้แต่ห้ามหยุด มาทุกคนแตะเท้าขึ้นมาสูงสูงต่อเนื่องค่ะยี่สิบวินาทีนิดเดียวชั้ๆครับ 8, แปดสิบเก้าแล้วทุกคนมาอีกน,นิดเดียวค่ะโอเคฮู แทงโชเดอร์ถัดเลยต่อนะครับแทงนี้ไม่ง่ายเลยจะสังเกตได้ว่าช่วงบนเนี่ยทำงานเยอะมากนะครับมา,มาค่ะใครตามโมนะคะวางข่าวได้ค่ะกดก้นเอาไว้โชเดชอร์โเดอร์แท็บเต้นเลยนะครับสำหรับใครว่าง่ายไปนะคะให้ตั้งเท้าของเราขึ้นมาเป็นแทงปกติแบบนี้ ุนสะโพกไปทางด้านหน้าสลับท้าขวาพยายามล็อกตําตัวให้นิ่งนะครับการวางเท้าให้กว้างก็จะช่วยให้บาลานซ์ได้ง่ายขึ้นนะครับสําหรับท่าน,นี้ข้อศอกข้อมือนะคะข้อมือกับหัวไหล่ตั้งฉากแบบนี้ค่ะวางมือแนบกับเบาะนะคะหมุนสะโพกไปด้านหน้าเกรงหน้าท้องเอาไว้ทึบๆหายใจเข้าออกใเออกทุกคนโอเค ถ้า,า,าสุดท้ายแล้วนะครับสกอตวิชมาถึงห้าสุดท้ายแล้วทุกคนเต็มที่มาสุดท้ายแล้วก็ใส่ให้หมดนะครับยกมือขึ้นยอ่อน้ำมอยู่ขย,ย่งปลายเท้าแบบนี้นะคะไม่ต้องกระโดดยงปลายเท้าแบบนี้ให้น้องของเราทำงานด้วยย่อลองมาแล้ววิชขึ้นไปเหยียดแขนขึ้นให้สุดเลยนะครับ ตัวตั้งตรงเชิดอักขึ้นน้ำหนักลงกลางเท้านะครับถึงกระโดดยังไงฟอร์มก็ต้องแม่นนะครับช่าชตะควายเป็น,นท่าที่ดีมากๆต้องฝึกให้ถูกต้องนะครับโค้สุดท้ายนะคะทุกคนมาฝึกปนาทีครับนิดเดียวเท่านั้น,อ,นอ๋หนึ่ง เป็นยังไงกันบ้างครับวันนี้เนี่ยรู้สึกว่าเบิร์นยิ่งกว่าเดิมนะครับเพราะว่าเราดื่มเบอร์ดี้แบ็คซีโร่นะครับเพราะว่าจะมีคาเฟอีนนะครับซึ่งจะช่วยให้ชีพจรของเราเต้นแรงขึ้นทําให้เราเบิร์นมากขึ้นน,นั่นเองนะครับเดี๋ยวนี้เนี่ยเทรนสุขภาพมาแรงมากๆเลยนะคะแล้วเบอร์ดี้เนี่ยเขาก็ขึ้นชื่อเรื่องกาแฟอู่แล้วใครที่ยังไม่เคยลองเราสองคนแนะนำทั้งสองรสชาติ เบอร์ดี้แบ็กซีโร่แล้วก็เบอร์ดี้แมคโรสแครี่ต่ำไม่เติมน้ำตาลมาในขนาด180มิลลิลิตรราคา17บาทมีขายใน7 e เ e ่ e อีเลค่ะอยากให้ไปลองกันเยอะๆนะคะวันนี้เราสองคนลาไปก่อนนะครับขอบคุณมากครับผมสวัสดีครับสวัสดีค่ะ